ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการยิงหัวแบบใหม่นะครับ คือการเต้นยิงหัวนะครับผมจะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการเปิดตั้งค่าท้ายคลิปด้วยนะครับผม
What are you waiting for? What are you waiting for? It's not time to be the sheep.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับ FAMMOZY อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนสเต็ปที่มีชื่อว่าเต้นยิงหัวนะครับผมที่ทุกคนเห็นกันมาจากต้นคลิปนะครับหรือว่าเห็นมาจาก TikTok หรือว่า YouTube นะครับที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยนะครับคือการที่เวลาเรากดท่าเต้นแล้วเราก็ยิงหัวนะครับผมจะเท่มากเลยนะครับก็สามารถนำไปฝึกเล่นกับเพื่อนหรือว่าแบบไปทำไฮไลท์เท่ๆได้นะครับผมอย่างแรกนะครับคือเราต้องมีปุ่มนี้นะครับผมคือปุ่มท่าทางหรือว่าปุ่มท่าเต้นนะครับผมแนะนำนะครับวางไว้ประมาณเท่าที่ตัวเองถนัดนะครับผมโอเคครับก็มาอยู่กับการสอนกันเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับคือเลือดเราต้องลดก่อนนะครับผมไม่งั้นเราจะกดพันยาไม่ได้นะครับผมเทคนิคแรกนะครับในการฝึกนะครับผมคือเราต้องฝึกสับปืนวิ่งให้ชินก่อนนะครับผมฝึกสเต็ปนี้ให้ชินก่อนนะครับในการสับปืนวิ่งหรือว่ากดปุ่มต่างๆให้ช่ำไปก่อนนะครับผมอันนี้คือแบบสเต็ปพื้นฐานเลยนะครับในการสับปืนวิ่งนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปที่เราต้องมีกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับก็มาอยู่กับสเต็ปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสเต็ปนี้นะครับคือการกดท่าทางหรือว่ากดท่าเต้นให้ชินมือนะครับผมอันนี้คือขั้นตอนที่สำคัญพอสมควรนะครับผมพอเรากดชินมือนะครับผมอย่างที่สองที่สำคัญนะครับคือการกดปุ่มยาให้ชินนะครับผมโอเคครับเทคนิคเลยนะครับผมไม่ยากเลยนะเพื่อนๆคือการกดปุ่มยาก่อนนะครับผมพันยาก่อนนะแล้วก็กดท่าทางนะครับแล้วก็กดเต้นมาสักท่านะครับแล้วก็ยิงเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการวางเป้าแล้วก็เทคนิคการยิงหัวเลยนะครับโอเคครับก็มาอยู่กับเทคนิคการยิงหัวนะครับอย่างแรกเลยครับก็คือการวางเป้านะครับผมผมจะแนะนำนะครับในการวางเป้านะครับผมผมจะแนะนำวางเป้าไว้ประมาณกลางอกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือการวางเป้าไว้ประมาณเหนือหัวนะครับผมผมจะวางไว้สองที่นะครับคือกลางอกกับเหนือหัวนะครับแล้วให้เราทำการนะครับผมกดท่าเต้นกดพันยานะครับยิงแบบนี้เลยนะครับผมเอ้ยกดยาก่อนนะครับแล้วค่อยกดท่าเต้นนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับผมแล้วก็การยิงนะครับผมผมจะลากเป็นตัวธรรมดาเลยนะครับคือการลากเป้าขึ้นแบบธรรมดานะครับไม่ได้ลากตัว J นะครับผมคือการลากยิงแบบธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเป้าจะได้นิ่งนะครับผมดูใหม่นะครับผม เดี๋ยวทำเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับโอเคครับเดี๋ยวทำให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมคนแรกนะครับลากแบบธรรมดานะครับโอ้โหไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรนะครับทำใหม่นะครับผมสีชมพูปั้งแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการลากหัวนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับแล้วก็จะมีตั้งค่านิดๆหน่อยๆท้ายคลิปนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูตั้งค่านะครับผมก็จะมาแปะไว้ท้ายคลิปนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็มีเทคนิคการหาเพชรนะครับสังเกตที่เพชรของผมนะครับผมโอเคครับอย่างแรกให้เข้ามาที่เว็บ Respect Shop นะครับแล้วกดคำว่าสมัครสมาชิกหรือว่าเข้าสู่ระบบนะครับผมแนะนำสมัครด้วย Facebook นะครับง่ายดีนะครับโอเคครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จสิ้นนะครับให้เรากดคำว่าเติมเงินนะครับผมมีสามช่องทางให้เลือกนะครับผมจะเลือกอันกลางนะครับโอเคครับให้เราทำการคัดลอกเบอร์นี้นะครับผมแล้วให้เราทำการเข้าไปที่ True Money Wallet นะครับนี่นะครับผมจะโอนตามเบอร์นี้เลยนะครับผมและเรานำเลขอ้างอิงนะครับหรือว่าเลขพินนะครับมากรอกใส่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมและกดยืนยันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการสุ่มเพชร Free Fire นะครับผมให้กดคำว่า Respect ก่อนนะครับสุ่มของรางวัลนะครับกดเข้าไปนะครับผมคำว่าสุ่มของรางวัลด้านขวาเลยนะครับปั๊บโอเคครับผมจะมาเล่นอันกลางนะครับคือตู้สล็อตนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการสุ่มกันเลยนะครับช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีดวงเรื่องการสุ่มด้วยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเจ็ดร้อยห้าสิบเชลทุกคนเสียไปแค่สิบเครดิตนะครับครั้งแรกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำการสุ่มอีกครั้งนะครับเฮ้ยเอ้าเจ็ดสิบห้าเชลอีกแล้วนะครับเฮ้ยทำไมออกง่ายจังเลยอะทุกคนเอ้ยเจ็ดสิบห้าเชลอีกแล้วกดรัวๆเลยนะครับจังหวะนี้นะครับผมเฮ้ยผมว่าเว็บบั๊กแน่เลยทุกคนเอ้ยสามสิบเชลโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองเช็คของรางวัลนะครับผมเฮ้ยของรางวัลก็เข้าจริงด้วยทุกคนนี่นะครับตามนี้เลยนะครับผมโอ้โหออกง่ายมากเลยนะครับโอเคครับให้เรานำโค้ดหรือพินมากรอกในเว็บเติมเกมนะครับผมอันนี้ผมก็จะเลือกเป็นเกม Free Fire นะครับผมกดเข้าไปนะครับให้เราทำการใส่ ไอ ดี ผู้เล่นของตัวเองนะครับตามนี้เลยนะครับผมผมจะเลือกอันที่สองนะครับคือบัตร Garena นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำการกรอกใส่แล้วผมก็เข้าไปเช็คในเกมให้ดูนะครับผมโอเคครับตอนนี้เพจก็เข้าที่ในเกมเรียบร้อยนะครับก็ไปสุ่มกันได้นะเว็บ Respect Shop นะครับผม
Can never take away the pain. You can never take away the pain. All these demons they inside my head, I wish they turn up dead. Thoughts and they drowning in the same way. Baby, please don't run away. Your love is hard to chase. All these demons in my head driving me insane. Lately I ain't been the same, running from the pain. And now I know it'll never ever go away. Baby, please don't run away. Your love is hard to chase. All I want is you to stay, So I don't feel this pain. All these demons in my brain, I need to run away. I need to escape, I don't wanna feel this way. I've been keeping secrets from you, hoping you won't find out the truth. I've been keeping secrets from you, hoping you won't find out the truth. Baby, please don't run away, yeah. I know you was hard to chase, so baby, please don't run away. Baby, please don't run away. Your love is hard to chase. All these demons in my head driving me insane. Lately, I ain't been the same, running from the pain. And now I know it'll never ever go away. Baby, please don't run away. Your love is hard to chase. All I want is you to stay, so I don't feel this pain. All these demons in my brain, I need to run away. I need to escape, I don't wanna feel this way.
I was really hoping that you would pick up because I miss you a lot. And, um, <laughs> I'm sorry that I'm crying right now, but I'm drunk and, um, <laughs> I miss you so much. <laughs> And I know that this is bullshit because you found a new perfect girl for you. <laughs>
Baby, please don't run away. I just wanted you to stay. So baby, please don't run away.